สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินเอื้อยเขียวพารวยวันนี้นะคะ ก็จะมาสรุปหวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายนะคะงวดที่ผ่านมาก็ เข่าแต่เลขรองนะคะผู้ชมเจาะ11นะคะ มาเบิ่งกันตรงวัดนะคะท่านผู้ชมว่า หวยลาวร่วมเซียนนะคะ จะได้เลขเด่นเลขวิ่งตัวไหนนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะ สรุปหวยลาวนะคะ สรุปหวยลาวโค้งสุดท้ายนะคะ ของเซียนนะคะผู้ชมเนาะนะคะ ก็ แต่ละสูตรแต่ละเซียนนะคะ ชื่นชอบเซียนไหนนะคะ เราก็ตามนะคะ ของเซียนใหม่เซียนใบของพอเฮง นะคะสูตรหลักสิบหลักหน่วยนะคะ ของพอเฮงเนาะนะคะ ก็เข้าไปเบิ่งในไอ ของพอเฮงนะคะ ของเซียนใหม่ นะคะ ส่วนแอดมินจะเอามา เป็นสรุปนะคะ เด่นวิ่งรูดก่อนนะคะ คัดมานะคะ รวมเซียนนะคะของเซียน นะคะเซียน เด่นวิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดนะคะ ชุด สูตรหวยลาวนะคะ ก็เฮ็ดไปตามสูตรนะคะผู้ชมเนาะก็มี ติดหนึ่งนะคะผู้ชมเนาะนะคะ วิ่งรูดนะคะ วิ่งรูด6นะคะ รอง นะคะ ตัวรองก็คือเลข4นะคะ6ก็มี61 63 68 6คู่เด่นเน้นๆนะคะ คัดมานะคะเน้นๆ43 47นะคะ ตัวกันนะคะ ตัวกัน69สุดสรุปนี้แอดมินก็เจาะเขางวดที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งงวดที่ผ่านมานำก่อนงวดที่ผ่านมานะคะ4เบิ้ลนะคะ เบิ้ลก็มี66และ44นะคะ อันนี้ชุดกันนะคะ ชุดตัวกัน 3ตัว อันนี้เป็นตัวกันนะคะตัวกัน วิ่งรูด6รอง4นะคะ6 1 6 3 6 8นะคะ4 2 4 3 4 7ตัวกัน6 9 4 5เบิ้ล6 6และ4 4นะคะ3ตัว3ตัว8 6 1 8 4 7นะคะท่านผู้ชมเนาะนะคะก็อันนี้เป็นชุดสรุปหวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายนะคะ กับพิจารณาเบิ่งนะคะผู้ชมเนาะซอยกันนะคะว่าเด่นวิ่ง6ก็มีของทุกเซียนมาติดนะคะเด่น6รอง4นะคะ เอาตัวกันอีกตัวหนึ่งก็คือ64นะคะ64ยังไม่เอาอยู่ นี่เรากันไว้นะคะเพราะว่าเด่น6รอง4นะคะ แล้วก็ งวดที่ผ่านมานะคะผู้ชมนี่แอดมินก็สรุปเข้ามา3งวดติดนะคะเข้าตัวรองนะคะรอง1แล้วก็เข้า 11นะคะงวดที่ผ่านมานะคะงวด ต่อมานะคะงวดวันที่12นะคะขอความมีโชคเวลานะคะผู้ชมเนาะเฮงๆปังๆนะคะ ใส่สงกรานต์นะคะผู้ชมเนาะนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ชื่นชอบก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะ